นำทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้เรามากันที่ไอมาเน่สเตเดียมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับแบล็คเพิร์ล ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับนนทบุรีฟุตซอลคลับนะครับ วันนี้ทีมผู้บรรยายอยู่กับคนทศพลรัตนาครับ ผมพสิทธิ์วิเชียคุปครับหลังสนามทำลายเพียบเลยนะครับก็มีครับ เริ่มต้นนะครับ นนทบุรีในชุดขาวครับ ทางด้านของแบล็คเพิร์ลชุดดำนะครับ ติดเครื่องแล้ว ที่เขาใส่มีสกรีนแหมสกรีนเป็นบัสเลยครับ โยกโยกไปขวา โอ้ไปได้เดือดแล้วยิง โอ้โห ยังร้ายเลยครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับเนี่ยมาลูเซียโนลิเวล่าอันดราเดครับ
อื้อหือโอ้โห ชื่อเต็มเนี่ยยาวจริงๆครับคอสเทนยาครับ ดูจังหวะจิ้ม อื้อหือ แย่ไม่โดนนะครับ ตัวเข้าคู่ประกบ เอาครับ เก็บได้ด้านหน้า อือหือพยายามจะไขว้หลังให้เพื่อน เอ้ายังได้อยู่แล้วยิง โอ้โห เรียบร้อยไหมไม่ครับ โอ้โห รออยู่ตรงนั้นแต่เพื่อนไม่ให้ ดูครับแย่งมาได้แล้วเลือกจิ้มเองครับ โอ้โห
แต่ที่แรงๆนี่ต้องท่าเรือใช่ไหม
ท่าเรือครับ ทีมเดียวที่ยังไม่แพ้ใครในซีซั่นนี้นะครับ
กับ โอ้ชิงสวยเลยครับ มีพื้นที่ละซ้ายยิงโอ้โห ประตูพยายามออกแล้วนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ครับสองประตูต่อศูนย์นะครับตาเราชิวาครับ
นี่แหละครับ จุดต่างที่ได้เรียนให้ทราบกัน ตัวต่างชาติลงมานี่ โอ้โห เห็นชัดเลยครับ ประตูแรกเป็นคอสเตลินยาประตูที่สองเป็นตาเลาซินวาครับสองตัวต่างชาติที่สร้างความแตกต่างให้กับแบล็คเพิร์ลครับ
กระดกมาสวยนะครับ แต่เหลี่ยมนี้บางดีโอ้ใช้เวลานิดเดียวด้วยนะครับในการสวนกลับแต่ออกบอลสักทีไหมยิงเลยครับมา สุดท้ายก็หลุดกรอบออกไปนะครับณัฐพงศ์
นี่ก็พาหนีมาเองนะครับ แล้วเลือกยิงหักข้อมาตรงนี้
โดนดักเอาแล้วครับสาม อีกห้าวิลูกนี้มีอาจจะขึ้น สองศูนย์ ได้ครับ
อืมมีโอกาสด้วยกันทั้งคู่นะครับ ที่จะได้ประตูในช่วงสิบวินาทีสุดท้ายแต่ก็ทำไม่ได้นะครับ ออกบอลเร็วมาถึงไหมลื่นซะอีกเอาครับอรุณออกมาให้มาข้างหน้าเอาละครับขึ้นมาสามสามสายเล่งเองเอ้า
เอ้ยอย่าเฮ้ยเข้าเปล่าโอ้ยรอดเฉย
อืม
ผ่านมือไปแล้วนะครับยิงตรงนั้นน่ะโอ้โหสุภกร
โอ้เลือกยัดเสาแรกเลยครับ
โอ้ยโชคดีมากอ่ะ ฝากมาดีครับ กระชากมาแล้วลองยิงดูโอ้โห สุดยอดไปเลยครับ โอ้โห ซ้ายเต็มเต็มขึ้น สามศูนย์ แสกหน้าประตูเลยนะครับ
นี่เป็นคนที่น่าจะได้มีโอกาสยิงอยู่คนเดียวเลยครับในช่วงครึ่งเวลาหลังครับสุภกรครับเฉพาะครึ่งหลังนี่คือการลองจบสกอร์ อืมเอาครับตรงนี้เขืองหนีมาหนึ่งแล้วจะไปต่อไม่ได้คือหลังกลับมายิงไกลเรียบร้อย สี่ประตูต่อศูนย์ครับ ประตูจากพิชยุทธครับ พิชยุทธ กิตติอนุวงศ์ครับ สี่ต่อศูนย์
ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครึ่งแรกเป็นตัวต่างชาติแต่ครึ่งหลังเด็กไทยสองคนละครับโอ้โหสี่ศูนย์แล้วอ่ะ
โอ้ ยิงมาตรงนี้ก็เรียบร้อยครับ ระยะตรงนี้ไม่ทันได้ระวังกันด้วยครับ คือคิดว่าบอลคืนไปแล้วแล้วมันก็จะไม่มีอะไรแล้วครับวิชยุทธวิ่งมากดเลยครับแหวกผู้เล่นแล้วก็เข้าเสาแรกเลย ยิงไกลเลยไม่เข้ากรอบอ้าวพีรณัฐพีรณัฐอ้าว
อย่าเอาอีกแล้ว โดนไม่โดนถ้าจะโดนละมั้งครับเนี่ยโอ้โห โอ้ยง่ายดายเหลือเกินครับห้าศูนย์ครับ
แต่เราซินวาครับ เป็นอีกนัดที่เขามีลุ้นแฮตทริกแล้วครับหลังจากที่เกมนัดที่แล้วเพิ่งจะกดแฮตทริกมานะครับ แบล็คเพิร์ลนำห่างเป็นห้าต่อศูนย์ครับ ขึ้นมาแล้วเซตกันไม่ดีครับนนทบุรี โอ้โห
ให้มาสวยนะครับแล้วตรงนี้จิ้มจิ้มคืนไหมไม่คืนยิงเอ้ยเข้าโอ้โหเข้าประตูตัวเองครับ ว่าอิทธิเดชโอ้เป็นคนพลาดครับ
ก็พยายามจะเข้ามาสกัดบอลนะครับ อิทธิเดชจันทรงครับแต่ว่าโอ้ ต้องชมตั้งแต่จังหวะแต่ลอดขามาของคอสตารินยานะครับนี่บอล ดึงมายิงติดเซฟแล้วโอ้โหอิทธิเดชก็พยายามจะเกี่ยวบอลเล่นนะครับกลายเป็นฉลับตัวเองเข้าประตูไปเลยครับ โอนโกของอิทธิเดชจัน
อือหือพลวดพลาดนี่เพื่อนแตะหลอกหมดนะครับไปแล้วครับไปแล้วครับหักกลับมาเอ้ยโอ้โหเซฟดีมากแล้วจะสวนกลับออกบอลให้ได้นะครับ
อ๋อประตูเคลื่อนครับประตูเคลื่อนอืม ประตูเคลื่อนไปก่อนนะครับนี่ดูจังหวะที่ไปสุดเส้นเลยครับ ขอสัญญาแล้วหักกลับมาได้ด้วยครับแต่ว่ายิงลูกนี้ไม่ดีครับ
เพราะนี่เหลืออีกสองนาทียี่สิบแล้วครับ
ผมเคยเจอนนทบุรีในเกมที่เร็วกว่านี้มาแล้ว <laughs> นี่คือถือว่าน่าจะเป็น
อ๋อเหรอ โอ้
standard เขาครับ
กลางๆใช่ไหม ยังไงดีครับเปิดกลับมาโดนแล้วโอ้ยตามมาเซฟได้กดอีกทีก็เซฟอีกครับ โอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้น
โอ้ โห นี่ดูอีกครั้งจังหวะที่เซฟของศิรวิทย์ครับเซฟหนึ่ง
ดูซิว่าจะจบเกมศูนย์หรือว่าจะมีสักลูกแต่ไปอีกแล้วครับลูกที่เจ็ดไปเนี่ยให้มาเสาไกลแล้วโอ้โห
ก็ยังเซฟสวยๆเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยพอเซฟได้แล้วมีปะทะกันหน่อยครับ
อืม ไม่ว่าจะโดนปะทะอะไรถ้าไหวแกแกลุกเร็วตลอดครับ นี่ครับ จังหวะ follow ไปโดนกันนะครับ
ไหลมาใหม่นะครับ อือหือจบเหอะจบเหอะจบเหอะยิงเหอะ หมดแล้ว โอ้ ถือว่าเหนือชั้นกว่ากันอย่างที่เห็นแล้วครับ ไล่อัดกองไป หกศูนย์ ครับ
หกประตูต่อศูนย์ครับ จบเกมนี้แบล็คเพิร์ลเปิดบ้านเอาชนะนนทบุรีฟุตซอลคลับไปได้นะครับ